มันอะไรอ่ะ
เอาอีกสบอฮะฮะฮะ
มันสวยไหมอ่ะมันสวย
สู้เหรอมา เดี๋ยว อ๋อสโบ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  อัดเข้าเลยอัดปังครับอ๋อครับปัง อ่ะกระปั้นหน่อยกระปั้นโอ้สู้สู้สู้อู้อู้ อู้ เตะท่าไหนดีเนี่ย อืมอืมอืม โอ้เจ็บ เจ็บหัวเจ็บหัวมีเจ็บครับมีเจ็บนักมวยโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วเอาโดนอีกแล้วเอาโดนอีกแล้ว
คิวออก
โดนอีกแล้วเอาโดนอีกแล้ว ตบแม่งปิ้งเลยดีไหมเนี่ย เอาอีกไหม ตบ
<laughs> ขากับแขนขึ้นมาอัตโนมัติเลย
ฮะ ตบปิ้นเลยดีไหม
เออดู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 
มันคือหมดสู่สร้างกันแต่ตบปิ้นเลยนี่ ฮะ สู้
เนอะ
โอ้เจ็บอีกแล้วมีเจ็บอีกแล้วมีเจ็บอีกแล้ว เอาเอาเอาสบู่
ดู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 มันประสาทไว้ไว้เลยแล้วก่อน
เอาสบู่
นั่น
สักทีดีไหมเนี่ย
ยึกยึกยึก ไปหาเลยญาติ
อืม